เฮ้ยท่านผู้ชม คำน้อยเป็นอะไรคำน้อย เอ่อข้างๆมีเสียงรถไถ อยู่ข้ามกำแพง โอ้หางสวยนะเราเนี่ยมีหางขาวด้วย เอฟ ซี ดูคำน้อยดูคำน้อย ดูคำน้อยคำน้อย เฮ้ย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 อยากมาหาพี่แสนคุณนะเฮ้ย เฮ้ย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 โอ้โหโอ้โห เอ้ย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  โอ้โหแทงโชว์โชว์ อืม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  อืมอืมอืม อืมอืม นั่นน่ะอ่าอ่าเอ้ย โอ้โหดีดดีด <laughs> วันนี้ดีดแต่เช้าเลย แต่ผมคิดว่าน่าจะตกใจเสียงรถไถนะเฮ้ยเยอะเยอะเอ้ยโอ้โหโอ้โห แม่เฮ้ย คำน้อยคำน้อยโอ้โห โอ้โห ไปแล้วไปแล้วรถไถไปแล้วนะ เออ เฮ้ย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  เออ นั่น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  เดี๋ยวนะท่านผู้ชม รถไปแล้วนะ เอ้ย <laughs> เดี๋ยวเราจะไป สัมภาษณ์เขาใกล้ๆนะโอ้วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วโอ้โห เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เขาใกล้ๆนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขานะ คำน้อยเกิดอะไรขึ้นทำไมหนู ชักดิ้นชักงออย่างนี้ ฮะอันนั้นนั่นนั่นนั่น นั่นทำไมหนูชักดิ้นชักงอแบบนี้ลูก ไม่ผมหาวดองดองผมหาว โอ้โหโชว์งาไหนดูงาดิ สูงบนดูงาก่อนสิ โอ้โห แบบโชว์แสดงอะครับคือเขาแสดงอะ แสดงว่าตัวเองอะนักเลงไง โอ้โหดูดูจากร่องรอยนะท่านผู้ชม ลึกสิบเมตร นี่ ความลึกสิบเมตรนะฮะ <laughs> โอ้โหไปโอเค เอฟ ซี เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ